ทุกคนเห็น Apple บนหัวครูเนยไหมคะ ตอนนี้ครูเนยอยู่ Apple Store นะคะ ที่หนานจิงลู่นะคะ ประเทศจีนนะคะ วันนี้ครูเนยเอาวิธีการของคนสำเร็จอย่างสตีฟ จ็อบส์นะคะ ที่เขาสร้างตำนาน สิ่งนั้นนะที่ครูเนยได้เรียนรู้จากเขาก็คืออะไรรู้ไหมคะ การ speaking หรือการ public speaking อะค่ะ ก็คือการ present หรือว่าการขายสินค้าทำยังไงให้แบบนำเสนอให้แบบจากที่แบบเราไม่ได้เป็นความต้องการอะให้กลายเป็นคนอะเขาต้องการสิ่งนี้อะเนี่ยแหละคือสิ่งที่สตีฟ จ็อบส์ทำนะคะ ครูเนยก็เลยเอามาปรับใช้ในลักษณะของตอนที่เวลาเราไลฟ์ใช่ป่ะ ถ้าใครเคยฟังสตีฟ จ็อบส์เขา present ไอตัว MacBook ของเขาอะเขาอะเอา MacBook มาแล้วก็ใส่ซองไว้เว้ย แล้วซองอะมันแบนมาก คือเขาเนี่ยกำลังนำเสนอให้ลูกค้าเห็นภาพในใจตรงกันว่า ถ้าคุณจะซื้อ MacBook MacBook มันบาง แค่บอกว่าบางมันก็แบบไม่เห็นภาพใช่ป่ะลูกค้าไม่เห็นภาพ แต่พอเอาซองกระดาษซองจดหมายมาใส่ปุ๊บมันบางแค่นี้นะจ๊ะ เห็นปะทุกคน CF ทุกคนแบบซื้อเลย เพราะฉะนั้นเราเอามาปรับใช้ในเรื่องของการทำออนไลน์ค่ะ เวลาเราไลฟ์หรือเวลาเราพูดอ่ะก็ขอให้ make sure ไว้ว่าเรากำลังสื่อสารได้ตรงจิตตรงใจลูกค้า แล้วก็ทำให้เขาแบบเห็นภาพได้ในทันทีนะคะ และนี่แหละก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จาก Apple นั่นเองนะคะ ใครแบบโคตร get เลยพิมพ์โคตร get 999 มาบอกครูเนยหน่อยนะคะ